อ้าวแล้ว ท่านอาจารย์ไปไหนอ่ะ
ไม่พี่ไม่แล้วสรุปผมจะได้ไปหาอาจารย์มูเซอร์ไหมเนี่ยพี่
ไม่รู้ดิ
มูเซอร์บอกว่า อย่าเพิ่งเอาไอ้เด็กนี่ไป
อ้าว
ยายเปื่อยกำลังดักรอพวกมึงสองคนอยู่
อ้าว
โดยเฉพาะหลานของมัน
เฮ้ยแล้ว ลุงรู้ได้ไงว่านี่เป็นหลานของข่อยยายเปื่อย
ไอ้มูเซอร์เล่าให้กูฟังหมดแล้ว
อ้าวเฮ้ย
กูจะจำไม่ลืม ในสิ่งที่มึงกับไอ้สุกทำไว้กับกู
ทุกคน เฮ้ยมึงยังตามกูมาอีกเหรอวะ กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ ผมก็ได้กลับมาในป่าเพื่อจะพาไอ้น้อยเนี่ย มาส่งให้กับท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคนก็ไม่ได้ไปส่งมันก็วันสองวันแล้วนะทุกคนก็ให้มันไปอยู่ที่บ้านผมนะมันก็ดีนะมันไม่ทำอะไรเลยนะทุกคน ผมก็ให้มันอยู่บ้านนอนอยู่บ้านนะทุกคน ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเพราะตอนเช้านี้ผมก็ทำงานนะครับก็เลยตอนเย็นก็เลยจะมาส่งมัน ไปทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรารีบเดินทางเข้าไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่าเพราะวันนี้ผมนัดกับท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยไว้ ด้านในนู่นนะครับทุกคนก็เพื่อจะมาส่งมัน ไปกันครับ ไปทุกคน <coughs> ไปน้อย
พี่ไป
ไปอยู่กับอาจารย์ก็ทำตัวดีๆ
ไม่พี่ถ้าผมไปผมต้องทำตัวยังไง
มึงไม่ต้องทำอะไรหรอกอาจารย์ให้มึงทำอะไรมึงก็ทำอ่ะ
อ๋อ
อาจารย์มูเซอร์ก็ไม่ได้โหดร้ายว่ากูก็ บอกเขาไว้แล้วว่ากูจะเอามึงเนี่ย ไปอยู่กับเขาก่อน
อ๋อ ผมต้องทำตัวดีๆเลยใช่ไหม
ทำตัวดีๆอ่ะ ทำตัวไม่ดีมึงก็โดนตีอ่ะกูก็ไม่รู้อ่ะ แล้วแต่นะ แล้วแต่อาจารย์มูเซอร์ เฮ้ยเดินไปทางนี้
เดี๋ยวนี้
ไปนู่นเลย ก็ทุกคน ก็ต้องไปส่ง มันทางด้านในนู่นนะ ก็มั่วไอ้วันนั้นก็ ไปตามลุงสุกนะดีนะทุกคนที่ลุงสุกไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ไอ้ยายเปื่อยนี่ก็ โหดร้ายมากคือลุงสุกเนี่ย ก็โดน กัดตรงด้านหลังนะแต่เป็นแค่รอยน้ำลายเฉยๆนะไม่เป็น รอยฟันนะเพราะมันกัดไม่เข้านะทุกคน
แล้วพี่นัดเขาไว้แถวนี้
นะแถวนี้เลย อ้อ หนามทุกคน ไปมึงก็อย่าดื้อนะเว้ยไปอยู่กับอาจารย์อ่ะ เข้าใจเปล่า
ผมจะทำตัวดีๆเลย
ตอนนี้ยายมึงอ่ะ ไม่ได้เป็น คนเดิมแล้วเว้ย ตอนนี้แกกลายร่างเป็นผมดำแล้ว กูก็ไม่รู้ว่า แกจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า แต่กูว่าถ้ามึงเจอเขาเนี่ยเขาเล่นมึงแน่ๆกูบอกเลย พอกูไปเมื่อวานนี้ก็ เขาก็จะเล่นกูเหมือนกัน
ยายผมเหรอ
ยายมึงนั่นแหละ ตอนนี้อันตรายมากเลย ทุกคน ก็มาส่งมันนะครับ ให้มันไปอยู่กับท่านอาจารย์มูเซอร์สัก แบบให้แบบรู้ว่ามัน ไม่ทำร้ายใครอะนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาหามันนะ <coughs> ก็ตอนน้อยๆอยู่กับผมนี่ก็นิสัยดีนะทุกคน แต่มันก็เป็นคนพูดน้อยนะ มันไม่ค่อยพูดเลยบางทีผมถามมันนะมันก็ไม่คุย ไม่รู้ว่ามันกลัวอะไรหรือเปล่า ไปนู่นน้อยเดินมาข้างหน้านู่น
นี่มันดงหนามชัดๆเลยนะพี่
มึงคิดถึงยายมึงเปล่า ฮะ
สองคนอ่ะ
เฮ้ย
พากันไปไหน
ใครวะ
เสียงใคร
กูไม่รู้
อาจารย์มูเซอร์ป่ะพี่
เฮ้ยทุกคน ใครวะเฮ้ย
อาจารย์มูเซอร์เปล่าพี่
ไม่รู้ไปลองเข้าไปดูดิ
ไม่พากันไปไหน อ๋อ
กูมาส่งคนแล้วมึงอะเป็นใครวะ
อยากจะรู้จักก็ต้องลำบากหน่อยนะ
มึงพูดอะไรของมึง
ใจเย็นนะพี่ ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็น ผมมาดี
เดินเข้ามาที่เนี่ยรู้หรือเปล่า ที่ของใคร
กูไม่รู้ว่าที่ของใครแต่อาจารย์กูนัดมาที่นี่เว้ย
ผู้ผมมาดี
แล้วมึงอะเป็นใคร
ไม่ต้องรู้หรอก
ทุกคนมันเดินอยู่ในป่ารกทางนู้น
ใครวะพี่ใช่อาจารย์มูเซอร์แบบนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่การแต่งตัวไม่ใช่แล้ว
ก็ต้องลำบากหน่อย
มึงเป็นใครวะ ฮะ
แถวเนี้ย เวลาผ่านแล้วเว้ย มีค่าผ่านทาง
ผ่านทางอะไรของมึงวะ มึงมาคนเดียวมึงอย่าแจ๋วเว้ย มึงว่ามึงเก่งนักเหรอ
ก็มาคนเดียว
ฮะ
จะทำพวกเองสองคนสะเทือนได้เหมือนกัน
ไอ้น้อยมึงพร้อมเปล่า พร้อมช่วยกูเปล่า
คุยกันก่อนพี่ใจเย็นใจเย็น พี่ใจเย็นก่อน
กูไม่มีเวลาจะมาคุยกับมึงหรอกกูต้องไปส่งคนด้วย
จะไปหาใคร
กูมาหาอาจารย์ มึงรู้จักเปล่าอาจารย์มูเซอร์อะ ฮะ มึงพูดห่าอะไรวะ
อาจารย์ไหน
อาจารย์มูเซอร์
ไปหาไอ้มูเซอร์ทำไมมันไม่อยู่
ก็กูเนี่ยเอามาส่งให้อาจารย์กูเนี่ยเขานัดกูมาที่เนี่ยแล้วมึงอะเป็นใคร
ไม่ต้องรู้หรอก
ไอ้เชี่ยกวนตีนว่ะ
อยากรู้ก็ต้องตามมา
อยากรู้ต้องตามไปเลย
ตามไปทำไมเหรอ
พี่มาคุยกันก่อน
เฮ้ยน้อยระวัง
ผมไม่เข้าใกล้แล้วผมจะคุยห่างๆนะ
เอาไงดีวะไอ้น้อย
งั้นตามไปดีกว่าเผื่อเขาจะเป็นคนดีนะ
ไอ้ ไม่ไหว
พี่รอพวกผมด้วย
มึงก็ระวังตัวนะเว้ยน้อย
อยากลำบากอ่ะก็ต้องลำบากหน่อยนะ หนุ่มเอ้ย
มันลำบากยังไงเหรอพี่
ทุกคนใครก็ไม่รู้นะ แต่อาจารย์มูเซอร์เนี่ยนัดพวกผมมาที่นี่นะ
มันจะทำให้พวกผมเสียเวลากันไหมพี่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เฮ้ย มึงจะไปไหนวะเฮ้ย ไปไหนละ
พี่
ไอ้น้อย
มาเจรจากันดีๆก็ได้ มันเอาแต่เดินวน
พากันมาทำอะไรที่นี่
เดินวน
จะไปหาไอ้มูเซอร์ทำไม
ก็กูบอกว่ากูนัดกับอาจารย์กู
แล้วไอ้เด็กงานนั้นเป็นใคร
มาส่งคนเนี่ยมึงอะเป็นใคร มาดักพวกกูทำไมวะ
แสดงว่ามึงเนี่ยไม่รู้จักกูสินะ
ก็กูไม่รู้จักมึงนี่ไงกูเลยถามนี่ไงไอ้น้อยมานี่ ขอให้นุ่นลังให้กู มึงอะเป็นคนที่ไหนวะ ฮะทำไมมึงมาอยู่แถวนี้
คนทุกที่นี่แหละ
ทุกที่ห้าอะไรวะมึงนี่กวนนะมึงอะ
คนเตะนะพี่เนาะ ขอบคุณตีเลย
ทุกคน มึงเป็นใครวะ ฮะ
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละอย่าก้าวเข้ามา ไม่งั้นมันจะมีอันเป็นไป
มึงก็เข้ามาดิ
ไปพี่เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ลมแรง มึงมาดักพวกกูทำไมวะ ฮะ
มาหาไอ้มูเซอร์ไอ้มูเซอร์มันไม่โยกูว่าเพื่อนไอ้มูเซอร์
อ้าว ก็อาจารย์บอกให้ ผมเนี่ยพาคนเนี่ยมาส่งแล้วท่านเป็นเพื่อนเหรอ
ไม่ได้ ใช่
อ้าวแล้วอาจารย์ไปไหนอ่ะ
ไม่โยไม่ว่าง
อ้าว
มีธุระที่ต้องทำ
ก็เขานัดผมมาที่เนี่ยให้เขาจะมาออกมารับคนเนี่ย
มันผิดนัดกับมึงแล้ว
อ้าว
อย่าเพิ่งเอาไอ้เด็กคนนี้ไปให้ ไอ้มูเซอร์
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ได้
อ้าว
อย่าพึ่ง ถ้ามึงเอาไปให้มูเซอร์แล้วมึงจะต้องพบเจอกับหายนะ
อ้าว
ที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่
ทำไมอ่ะก็วันนี้อาจารย์นัดผมมาเนี่ยผมก็ต้องมาดิ
ใช่แต่ว่ามันผิดนัดกับมึงแล้ว
อ้าว อ้าว แล้ว ท่านอาจารย์ไปไหนอ่ะ
ไม่พี่ไม่แล้วสรุปผมจะได้ไปหาอาจารย์มูเซอร์ไหมเนี่ยพี่
ไม่รู้ดิ
มูเซอร์บอกว่า อย่าเพิ่งเอาไอ้เด็กนี่ไป
อ้าว
ยายเปื่อยกำลังดักรอพวกมึงสองคนอยู่
อ้าว
โดยเฉพาะหลานของมัน
เฮ้ยแล้ว ลุงรู้ได้ไงว่านี่เป็นหลานของข่อยยายเปื่อย
ไอ้มูเซอร์เล่าให้กูฟังหมดแล้ว
เอาแล้วไอเด็กคนเนี้ยจะเอากับมันยังไงเนี่ย ก็อาจจะ
เดี๋ยวกูเอามันไปก่อน
อะไรนะ
กูจะเอามันไปดูแลก่อน
อ้าว ให้ผมให้ไปมั่วๆได้นะแล้วท่านอาจารย์บอกให้มารับตัวใช่ไหม
ใช่ ถ้าพวกมึงไปกันสองคนพวกมึงตายแน่ กูบอกได้เลย
โอ้
พี่ว่าเชื่อผมได้ไหมล่ะ
ตาย
ไม่รู้ว่าเต้
ยายเปื่อยกำลังดักรอพวกมึงอยู่
ถามมันดีกว่าว่าผมชื่ออะไรถามมัน
แล้วมันชื่ออะไร
ไอเด็กนี่ชื่อน้อย
เฮ้ย
น่าจะชัวร์น่าจะชัวร์
ทุกคน ชัวร์นะ
มึงเชื่อกูเหอะ ไว้ใจได้อยู่แล้ว
ใช่
กูมารับหน้าแทนในมูเซอร์
อ๋อแล้วไอ้ยายเปื่อยเนี่ยมันรอดักพวกผมอยู่เหรอครับ
ใช่ ยิ่งถ้ามาเจอมึงนะมันฆ่ามึงทิ้งแน่
เฮ้ยไอ้น้อย
เมื่อไม่นานวันนี้กูได้ข่าวว่าพวกมึงสองคนไปป่วนมันกระตาสุกเหรอ
ใช่ เอ้าท่านรู้ได้ไงเนี่ย
รู้อยู่แล้ว
เฮ้ย ใช่เลยใช่
บอกให้ถ้ามึงเจอมันเจอมึงนะมันฆ่ามึงแน่
โอ้ เฮ้ย ทุกคน
ให้สายลมเป็นพยานแล้วกันว่าสิ่งที่กูพูดเป็นเรื่องจริง
ลมแรงเลยนะ แต่ท่านจะเอาไอ้น้อยเนี่ยไปอยู่ก่อนใช่ไหม
ใช่ส่งไอ้เด็กนี่มาแล้วเราก็แยกย้ายกันตรงนี้
ไอ้น้อยเองต้องไปอยู่กับเขาก่อนเพราะท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย ให้เขาเนี่ยมารับ
ได้เลยได้เลย
กูชื่อหวัง
หวัง
ใช่
ผมเรียกว่าท่านหวังนะ
ครับผม
เฮ้ย
หวัง
เดี๋ยวเราไว้ค่อยเจอกันนะ
ผมไปเลยใช่ไหมโอเคพี่โอเคโอเค
ไป
เดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่นะ
เองไปอยู่ ครับ อ๋อท่านหวังผมขอขอบคุณมากเลยนะครับที่มาบอกพวกผมไม่งั้นนี่ผมเข้าไปนี่อาจจะโดนเล่นงานแน่เลย
มันดักรอมึงอยู่แล้วไอ้เปื่อยอะ
โอ้
ไว้ใจไม่ได้
ใช่ครับ
ไอ้เด็กนี่กูจะเอามันไปดูแลเอง
ได้เลยครับ ก็เดี๋ยว ท่านจะไปเลยหรือเปล่าหรือว่า ยังไงจะให้ผมไปเดินไปส่งไหม
ได้เพื่อความสบายใจของเอง
ได้ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปส่งสักครึ่งทางนะเพราะ
ไอ้หนู
เราก็เพิ่งเจอ เหมือนกัน
ตามผมมา
ไปไอ้น้อยตามหลังออกไป ท่านหวังนะทุกคนเดี๋ยว ก็ ไม่
เรียกข้าว่าหวังดี
หวังดี
ใช่
อ๋อได้เลยครับผม ก็ทุกคน
เพราะผมต้องเรียกหวังดี
เดี๋ยว เราจะตามท่าน
หวังดีก็ได้
หวังดี ไปก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ย ค่อยกลับนะเพราะเรายังไม่มั่นใจเลยว่า อาจารย์มูเซอร์เนี่ย ให้มารับจริงๆหรือเปล่าแต่ที่แกพูดเนี่ย รู้หมดทุกอย่างเลยนะรู้ว่าไอเนี้ยชื่อน้อยแล้วก็ รู้ทั้ง ที่แบบ ผมเนี่ยกับลุงสุกเนี่ยไปเจอยายเปื่อยมานะ <coughs> ก็ต้องเช็คดูให้ดีนะทุกคนไม่รู้ว่าใครตามมาหรือเปล่า แล้วท่านหวังอาจารย์มูเซอร์ตอนนี้เป็นไงบ้างอะ
สบายดี
สบายดี
แน่นอน
อ๋อแล้วท่าน อยู่กับหมู่บ้านเดียวกับแกเหรอกับท่านอาจารย์มูเซอร์เหรอ
ถูกต้อง
อ๋อ
พูดอีกก็ถูกอีก
ครับผม
ถ้ายิ่งพูดก็ยิ่งถูก
ครับครับ งั้นผมไม่พูดละ
<laughs>
แล้วเราเดินกันอย่างนี้นี่ไอ้ยายเปื่อยมันจะไม่ออกมาใช่ไหมท่านหวัง
ถ้ามากับข้าไอ้เปื่อยไม่กล้าแตะเนื้อต้องตัวเองแน่
อ๋อ แต่เส้นนี้ผมไม่เคยมาเลยนะทุกคนเหมือนเป็นเส้นลับเลยนะทุกคน ดู มีบ่อหินบ่ออะไรไม่รู้นะ
ที่ตรงนั้นเป็นหลุมศพ
อ๋อทุกคน
ใครมาฝังที่นี่พี่
เป็นหลุมศพเก่า
อ๋อ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะทุกคน งั้นเดี๋ยวผมส่งแค่นี้ นะ
ใช่
เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้ว
โชคดีนะพี่โชคดี
ไอ้น้อยมึงก็อยู่กับเขาไปก่อนนะเดี๋ยวท่านอาจารย์มูเซอร์ก็คงจะออกมารับเองแหละ เข้าใจป่ะ
ครับผมครับ
ก็ขอบคุณ ท่านหวังมากๆเลย
ไม่เป็นไร
ก็ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้ว
เช่นกันขอให้เดินทางปลอดภัยเราจะแยกย้ายกันตรงนี้แหละ
ครับสวัสดีครับ ท่านหวัง ก็ทุกคน ท่านหวังดีกับ ไอ้น้อยเนี่ยได้ ไปแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวผมก็เดินทางกลับแล้ว ก็แกมาบอกข่าวนะว่ายายเปื่อยเนี่ยมารอดักพวกผมสองคนนะ ก็ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็ให้เพื่อนแกเนี่ยออกมารับไอ้น้อยเองนะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยไปทำอะไรกันแน่ <coughs> ไปเดี๋ยวเรา รีบเดินทางกลับดีกว่าเพราะตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย ทุกคน ได้ยินเสียงไหม เฮ้ย เสียงไอ้ยาย เฮ้ยเสียงไอ้ยายเปื่อยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนผมว่าต้องรีบ เดินทางกลับดีกว่า เพราะเสียงไอ้ยายเปื่อยชัวร์เลยนะทุกคน มันคงไม่ใช่เสียงใครนะเพราะเสียงนี้ใครทุกคนก็น่าจะจำได้นะครับ ไปไปไปทุกคน รีบกลับดีกว่า ไปทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงทางออกเลยดีกว่านะครับ ไป ไปทุกคนก็ ตอนนี้ผมก็ออก จากป่ามาไกลแล้วนะก็ข้างหน้านี้ก็จะถึงทางออกแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางออกจากป่าตรงนี้กันดีกว่าแล้วก็กลับบ้านดีกว่านะครับ ก็ ดูก็ เงียบๆนะป่าตรงนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วด้วย
มึงโชคดีมาก
เฮ้ย
ที่ออกจากป่าเขตอันตรายแล้ว
เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงไหม
เอ๊ะ ถ้ามึงออกไม่ทันหรือว่าไม่มีใครมาช่วยมึงก่อน ร่างของมึงได้ละเอียดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแน่
เฮ้ย
กูจะจำไม่ลืม ในสิ่งที่มึงกับไอ้สุกทำไว้กับกู
ทุกคน เฮ้ยมึงยังตามกูมาอีกเหรอวะ ไอ้วันนั้นกูก็ไม่อยากจะทำมึงหรอก มึงจะกัดลุงกูไงกูก็เลยต้องทำมึง
ดีนะ มึงออกจากเขตห่วงห้ามแล้ว ถ้ามึงไม่ออก มึงตายแน่ไอ้ลูกหลอก อย่าลืมไปตามไอ้สุก มาทำร้ายกูอีก
กูไม่ตามหรอกเว้ย
นี่ กูจะถลกหนังพวกมึงให้เป็นชิ้นเป็นชิ้น
กูตามแม่งกูก็โดนมึงดิ ทุกคน ถอยถอยถอย คือโชคดีมากเลยทุกคนที่เราออกจากป่าเขตป่าอันตรายนะทุกคน คือ
มึง
มันตามมาเนี่ย
แม้กระทั่งเส้นผมเส้นเดียว
ก็จะถึงทางออกแล้วนะ
ถ้ามีอีกครั้ง แม้แต่เส้นผมเส้นเดียวกูจะย้ำให้ละเอียด
ไปทุกคนถอยถอยถอย อ๋อผมจะถึงทางออกแล้วนะ ออกแล้วนะทุกคนก็ไอ้ยายเปื่อยเนี่ยมันได้ตามผมมานะ ก็โชคดีมากเลยที่ผมเนี่ยออกจากเขตป่าที่อันตรายนะทุกคนก็ไอ้ยายเปื่อยเนี่ยมันตามมาไม่ทันนะทุกคนแต่มันก็บอกนะว่า ให้ผมกับลุงสุกเนี่ยระวังตัวไว้แล้วก็บอกให้ลุงสุกเนี่ยมาตามล่ามันต่อนะ โห คือผมว่ามันนี่ยิ่งนานยิ่งน่ากลัวขึ้นทุกทีนะทุกคนก็ เดี๋ยวเราเนี่ย <coughs> ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะจัดการมันยังไง แต่ผมว่าเนี่ย เริ่มจะยากแล้วนะ ก็ตอนนี้ถึงเส้นทางแล้ว ก็ขับรถออกไปเนี่ยก็ เดี๋ยวก็ออกจากข้างนอกแล้วนะทุกคนก็ ทุกคน เดี๋ยวเรารีบเดินทางกลับกันดีกว่านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไอ้น้อยผมก็ ฝากกับลุงหวังเพื่อนอาจารย์มูเซอร์ไปแล้วนะทุกคนก็ผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนจริง ๆ นะครับ <coughs> เขาคงไม่หลอกหรอกเพราะเขาก็พูดทุกอย่างเลยที่เขารู้นะ ก็เรื่องนี้ท่านอาจารย์มูเซอร์ก็น่าจะพูดให้แกฟังนะครับ ไปทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ